เรื่องหนึ่งค่ะถือว่าเป็นการเดินหน้าประเทศเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเรื่องของการหาทางออกให้กับความขัดแย้งของประเทศ ก็คือคณะกรรมการสมานฉันท์นั่นเอง
ครับ
เขาที่เขาบอกว่าจะมีการเลือกผู้ทรงคุณวุฒิ4ท่าน
อาทิตย์ที่ผ่านมาบอกมีการบ้านนะช่วยไปดูนิดนึงว่าผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆเนี่ยมีใครบ้างจะนำเสนอเข้ามาและท้ายที่สุดนะคุณสนันทรเห็นว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
มีสื่อรายชื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมี4รายชื่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในแวดวงสื่อสารมวลชนเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคยทีเดียวนะคะส่วนในการประชุมที่มีคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยก็พูดคุยกันเพื่อที่จะได้เลือกผู้ทรงคุณวุฒิ4ท่านทั้งด้านสิทธิมนุษยชนด้านสื่อสารมวลชนรวมถึงด้านสังคมด้วยนะคะก็เสนอกันหลายคนแหละค่ะแต่ว่ามีความเห็นชอบออกมาท่านแรกค่ะในด้านสื่อสารมวลชนคือคุณชวรงค์ลิมปัทมปาณีค่ะประธานคณะกรรมการสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติทางกสม.ก็มีคุณเตือนใจดีเทศนะคะเคยเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต่อกันที่คุณภูมิมูลศิลป์ค่ะเป็นประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะศาสตราจารย์ดร.ปริชาติสถาปิตานนท์เป็นรองอธิการบดีด้านวิชาการและการเชื่อมโยงกับสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้แจ้งเรื่องให้ผู้ได้รับการคัดเลือกรับทราบว่าพร้อมจะเป็นกรรมการหรือเปล่าถ้ายินยอมเนี่ยก็จะส่งชื่อให้กับประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยแต่งตั้งต่อไปค่ะสำหรับศาสตราจารย์ดร.ปริชาติเนี่ยเป็นอาจารย์ที่คณะนิเทศศาสตร์นะคะถ้าเกิดว่าคุ้นเคยกันดีท่านก็จะเดินหน้าถึงเรื่องของการที่จะสื่อสารเพื่อสังคมเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันแหมก็ถือว่าเลือกมาถูกคนทีเดียวส่วนคุณชวรงค์เนี่ยก็ทำงานในแวดวงของสื่อมายาวนานเป็นประธานของทางสมาคมทางหนังสือพิมพ์ด้วยก็ถือว่าเห็นการเมืองมาทุกยุคทุกสมัยแหละคุณวัฒนะก็น่าจะตอบโจทย์ทีเดียวนะคะสำหรับการที่จะร่วมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสมานฉันท์ค่ะ
ครับ แหมหากนับรายชื่อนะคุณสรันทรก่อนอันนี้ตั้งมาแล้ว11รายชื่อ
ค่ะ
มีมาอีก4รายชื่อเป็น15แล้วนะเหลืออีก6รายชื่อซึ่งรออยู่เหมือนกันพรรคร่วมฝ่ายค้าน2นะฮะผู้ชุมนุม2รวมถึงผู้เห็นต่างกับผู้ชุมนุม2ก็เป็นอีก6 หากได้อีก6รายชื่อมาก็จะครบองค์ประกอบนะฮะที่โครงสร้างออกแบบไว้21รายชื่อนะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวความคืบหน้านะครับในการประชุมคณะกรรมการสมานฉันท์คุณผู้ชมติดตามต่อเนื่องนะครับเรื่องของความสมานฉันท์ความปรองดองเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใช่ อืม ค่ะ ครบ 21 ค่ะ ด้วย
นะฮะเรื่องของการออกเสียงประชามติ
อืม
ทั้งหมดนี้คือความสำคัญของบ้านเมืองเรานะในการเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ ใช่